โรงครัวพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10สมเด็จ พระบรมราชินี ให้ไปตั้งโรงครัวพระราชทานตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะครับ ท่านก็ทำของท่านเงียบๆครับท่านห่วง พระสกสนิกรของท่านนะครับก็ไปโรงครัวพระราชทานไปนะครับ ทีวีไม่ออกครับสื่อก็ไม่ออกครับทำกันเงียบๆครับพวกจิตอาสาก็ไปทำกันครับ ท่านไปช่วยเร็วมาก ทหารตำรวจไปช่วยกันลมจะแดกอยู่แล้วนะครับมาเนี่ยทีวีสื่อไม่ออกข่าวครับ ก็ไปดูครัวพระราชทานสิอันนั้นลงทุนเยอะมากกับเขาเลยนะ โอ้โหวันละกี่หมื่นกล่องล่ะ นะครับ แล้วก็ใช้จิตอาสาตำรวจข้าราชการจิตอาสาเนี่ยนะครับ ทำให้นะครับอันนี้เป็นภาระหนักนะแต่ว่าเขามีรถโรงครัวเคลื่อนที่โรงครัวพระราชทานเคลื่อนที่ พระองค์ท่านทำอะไรก็ท่านก็ไม่ค่อยประชาสัมพันธ์ครับปิดทองหลังพระมาตลอดนะครับทุกงานนะครับไม่ว่างานที่ไหนนี่นะครับ